ค่ะสวัสดีอีกครั้งค่ะ ในวันนี้นะคะ EP 48-66 ค่ะ กับสวัสดีท่านลูกค้าใจดี ให้การสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของช่างอรัญมาโดยตลอดนะคะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ FC ผู้น่ารักนะคะที่ให้การติดตาม ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เช่นเคยค่ะ ก่อนที่พรีเซนเตอร์ของดิฉันจะมาถึงนะคะ ดิฉันจะถ่ายรูปมีดบนโต๊ะนะคะ ที่ช่างอรัญขายนะคะ บนโต๊ะนี่ทุกเล่มก็ขายหมดนะคะ เผื่อท่านลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ แคปหน้าจอ
ไม่รู้จะเปิดที่สองไม่เปิดที่หนึ่งอ่ะ
นะคะทัก เฟซทักไลน์นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้ ตามข้อมูลที่ขึ้นให้นะคะ หรือโทรสอบถามเบื้องต้น โทรสั่งจองกันไว้ก่อนนะคะได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้ตามข้อมูลที่ให้นะคะ ดิฉันเห็นมีเหลาตอกเพิ่มมาวันนี้ แต่วันนี้ช่างอรัญ
มาแล
บอกดิฉัน้ว่าจะไม่บอกราคา
ว
ให้ดิฉันเป็นคนบอกราคานะคะ
มาแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะช่างอรัญค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ดิฉันเห็นมีคนแขกไม่ได้รับเชิญอีกหนึ่งท่านเหรอคะ
โอ้จอมยุ่งยังไม่เปิดโรงเรียน
อ๋อโรงเรียนยังไม่เปิดค่ะ
ยังไม่เปิดโรงเรียน โรงเรียนยังไม่เปิดยังไม่เปิดโรงเรียน
ยังไม่เปิดเลย
เอานั่งก่อน
พูดกลับด้านเลยนะคะ
เอา
ค่ะช่างอรัญคะ
ครับ
ฉันรับพร้อมยัง
เดี๋ยวก่อนก่อนจะขาย ขอดูตรงนี้หน่อย
ฉันรับพร้อมยังนะ
เนี่ยค่ะช่างอรัญขายไหมคะหน้าที่โชว์สองเล่มเนี่ยค่ะ
อันนั้นยังไม่เสร็จครับ
อ๋อยังไม่เสร็จ
อันนี้ไอ้เล่มนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเล่มที่เสร็จนี่เท่าไหร่คะ
อันนี้เท่าไหร่นะครับจำไม่ได้นะผมจำราคาไม่ได้
3,950 3,950 สามารถต่อราคาหลังไมค์ได้นี่
ครับผม เอาไปคุยกันหลังไมค์
ดีฉันรีบตัดหมดเลย
ไอ้นั้นเล่มนั้นกุลขา
ราคาก็
นี่ยังไม่เสร็จยัง
ยังไม่ได้ทำซองเลยยังไม่ทราบราคา
ไม่รู้ว่าจะทำ ซองจะเป็นเขาหรือว่าจะเป็นหนังยังไม่ทราบครับ
อ๋อค่ะ คืออย่างนี้ค่ะช่างอรัญคะสองเล่มนี้นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจก็แคปหน้าจอมาสอบถามเบื้องต้นได
แคปหน้าจอมาถามได้ค้รับผม
นะคะค่ะ มาค่ะช่างอรัญ
ครับ
ดิฉันเอาเหลาตอกก่อนได้ไหมคะว่าวันนี้แปลกๆค่ะ
อ๋ อก็พอดีว่า
คือเห็นด้ามมันสวยเดียค่ะลายไม้สวย
งานมัน
โอ้โหค่ะ
ไม้เป็นไม้สักนะครับ ไม้สัก
เหล็กอะไรคะเนี่ย
เป็นเหล็กใบเลื่อยครับ
อ๋อคมแรงคมจัดนะคะ
อันนี้เป็นใบเลื่อยครับผม
ค่ะ ความยาวเท่าไหร่คะ
ความยาวนะครับ
กี่นิ้วคะเนี่ยใบค่ะ
อ๋อใบยาว6
ค่ะ
นิ้วครึ่งครับ
6 นิ้วครึ่ง ใช้เหลาตอกใช้เหลาไม้อะนะคะใช่ไหมคะ
ใบกว้าง 1.5 นิ้วนิ้วครึ่ง
น้ำหนักค่ะ
นิ้วครึ่งนะครับ
ด้ามยาวประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ด้ามยาว18 นิ้ว
18 นิ้วนะคะ
หนึ่ง
พ่อจ๋ามันมีรถเสีย
117 171 กรัมก็คือยังไม่ถึง200
ค่ะ
กรัมยังไม่ถึง2 ขีด
170 กรัม
ยังไม่ถึง2ขีดเลย
ช่างรันคะ เอากระดาษมาตัดแทนตอกแทนอะไรได้ไหมคะอยากดูความคมของเขาอะค่ะ
ความคม
เพราะว่าใบเลื่อยนี่คมนานคมจัดแล้วนะคะ
ไอ้เรื่องคมนั้นมันไม่มีปัญหานะครับผมเรื่องคมเนี่ยผมรับประกันงานเรื่องคมอยู่แล้ว
แต่ตัวนี้สนิมมาช้าไหมคะ หรือว่าแทบจะไม่ค่อยมี
สนิมก็มาปกติครับสนิมมาปกติไม่มีปัญหาครับผม
ถ้าโดนน้ำโดนแรงนะคะ
นี่ครับ
วิธีเก็บรักษาก็
เช็ดให้แห้งแล้วกันนะฮะเช็ดทำความสะอาดให้แห้ง
เช็ดทำความสะอาด ค่ะ ไดร์เป่าผมหรือเอาอะไรเป่าให้มันแห้งนะคะ
นี่ครับ เบาๆเนี่ย มันคมมาก
คมๆค่ะ
ระวังมืออย่างเดียวครับ
อ๋อ ค่ะ
<laughs>
ราคานะคะ ดิฉันให้ที่
ตัวนี้
ปกติขายอยู่650นะคะ ก็ นาทีทองให้ดีกว่าค่ะ เอาไปเลยค่ะ450
450 บาท
<laughs> กดกระดิ่งไหมคะติ๊งติ๊งติ๊งอย่างเงี้ยค่ะ
กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ
<laughs> โอเค
โอเคครับผมผ่านไป
ค่ะ ผ่านไป 1เล่ม ต่อไปค่ะช่างรันคะ ข้างหน้านี้เลยค่ะ
ต่อมาไอ้นี่มัน เดิมๆอยู่แล้วก็คือ
ค่ะ ทำมาเพิ่มอีก1เล่ม
ทำมาเพิ่มอีกหนึ่งเล่มมีเป็น
สับได
ปังตอ้ ในครัวนะครับสับลาบ
ค่ะ ฟันไม้ก็ได้นี่คะ
นะฮะ ฟันไม้ได้หมด
ค่ะ
เล่มนี้ ก็คือเหล็กแหนบนะฮะ เหล็กแหนบใบยาว9นิ้วใบกว้าง3นิ้วนะครับสันหนา6มิล
ค่ะ
ด้ามยาว7นิ้วครับ น้ำหนัก500กรัม
โอ้เลขสวย ค่ะต่อ
เล่มนี้ก็คือ
ช่างละหมุนให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะได้ไปใส่
งานปกติ
เล่มที่1 กันแล้วกัน
ที่เคยทำ
ค่ะ เล่มที่1โอเค
นี่ฮะหนานะครับ
อย่างเงี้ยแหละค่ะ ค่ะ เป็นฉาก เป็นฉากอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าจะได้เห็นชัดๆค่ะ คมไม่บินไม่แตกไม่ร้าวนะคะ โอเค เล่มที่1ผ่านไปค่ะ
ครับ อันนี้บอกละ
390 ราคาเดิม
390 ครับราคาเดิม
ค่ะ ยังไม่ได้ขึ้นราคา เดี๋ยววัสดุหมดก่อนถึงจะเปลี่ยนราคานะคะ
อันนี้ เป็นมีดพระนะครับ
ค่ะ
มีดพระในแนวทางเหนือเขาส่วนมากเขาชอบใช้คนเฒ่าคนแก่ชอบมากตรงนี้ครับ
น้ำหนักดีไม่หนักเกินไป
นะ ไม่หนักเกินไป
ค่ะ
คนเฒ่าคนแก่เขาชอบ
นี่เล่มที่2 นะคะ เล่มที่2ค่ะ
เป็นเหล็กแหนบนะครับตรงนี้เป็นเหล็กแหนบ
แหนบแท้นะคะ
ทุกเล่มเป็นเหล็กแหนบทั้งครับ
ค่ะ ใช้รันวัดขนาดให้ด้วยนะคะ
พ่อจ๋าคะพ่อจ๋ามาช่ามาแล้ว
10 นิ้วครึ่งครับ
ค่ะ
10 นิ้วครึ่งใบ กว้างสุดที่ปลายอยู่ที่ 2.2 นิ้ว สันหนา 6 มิลนะครับ ด้ามยาว 7 นิ้ว น้ำหนัก 550
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เป็นเหล็กแหนบด้ามไม้ประดู่
ดิฉันเห็นมี2เล่ม
ครับผมมี2เล่มเท่ากันครับเท่ากันเป๊ะเลยครับตัวนี้เท่ากันเป๊ะเลย
เท่ากันเป๊ะเลยนะคะ ตกลงว่าเล่มที่3เดี๋ยวช่างรันหมุนให้ดูหน่อยนะคะ
นะครับเท่ากัน เท่ากันเท่ากัน
ค่ะ เล่มที่2 ผ่านไปแล้วก็เล่มที่3ค่ะหมุนตั้งฉากให้หน่อยจะได้ใส่ตัวเลขได้นะคะ
เล่มที่ 3 นะฮะ
เผื่อท่านไหนชอบด้ามแบบนี้
ความหนา
ค่ะ
เท่ากันนะครับ
ใบก็เท่ากันนะคะ
ใบเท่ากันครับ
ค่ะ โอเค เล่มที่3ผ่านไป
ครับ
ราคาอยู่ที่ ปกติ 450 ดิฉันลดให้ 390 เฉพาะ2เล่มนี้นะคะ
450
ถ้าหมดแล้วเป็น
มี
450
ได้2เล่มอ่ะให้2 เล่มเพราะว่าปกติมันไม่ได้มันต้อง400
ค่ะค่ะ
450
450 ค่ะ ใช่ เลยไม่ได้พูด
แหม
เก็บกดดูหน้านะคะ
ไม่ทันไร
ดูหน้า
ไม่ทันไรรถฉันเลยแล้ว
คือดิฉันต้องรีบค่ะ
นะครับเริ่มงอแล้วครับเจ้านี้เริ่มงอแล้ว เริ่มงอแล้ว
งอนี่หน้างอนะคะ หรือว่ามีอ๋อ
มีดงอครับมีดงอมีดงอ มีดงอแล้วครับ
ราคาไม่โดนใจช่างอรัญ
ตัวนี้ อันนี้เป็นมีด หวดเขาเรียกว่ามีดหวดหรือมีด เกี่ยวนะครับ
เดี๋ยวเราไปเกี่ยวไอ้นะคะใบกล้วยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวทำให้ดูหน่อยนะคะ
อันนี้ ไม่ต้องทำก็ได้
หน้า
เรื่องคม จัดไปหายห่วง
อันนี้ก็ทำ2เล่มอีกนะคะ
ตัวนี้ทำ2เล่มเหมือนกันครับ
ค่ะ
ใบตัวนี้ยาว12นิ้ว
ค่ะ
นะครับใบกว้าง2นิ้ว สันหนา6มิลนะครับ ด้ามยาว8นิ้ว
น้องริวปิดก่อนลูก
ด้ามยาว8นิ้วนะครับ
ปิดเสียงก่อน กวนแม่
ด้ามยาว8นิ้ว
น้องริวไปดูไกลๆก่อนไปลูกไป
น้ำหนัก 620 กรัม นะฮะ
เดี๋ยวหมุนให้
ฟันไม้ได้เป็นต้นๆเลยจัดได้
ช่างลำไป เนี่ยค่ะ ใบกล้วยให้สัก2-3ใบโชว์หน่อยสิคะว่ามันคมจริงๆแค่
ไอเนี่ยไม่เอาไปฟันใบกล้วยมัน เสียของ
ทำไมเหรอ
นี่ครับงานใบกล้วยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยโชว์
อ๋อค่ะ
นี่งานใบกล้วยใบมะพร้าวตรงนี้
ตัวนี้เล่นหนักเหรอคะ
ไอตรงนี้งานหนักตัวนี้งานหนักๆได้เลย
ทำอะไรอะคะหนักๆนะ
คือฟันไม้ฟันอะไรได้หมด
อ๋อฟันไม้แล้วหวดได้ด้วย
แต่ไอเนี้ยเขาใช้เวลาวันฟันแล้วเสร็จเขาใช้เกี่ยวไงเขาใช้เกี่ยวกับ
อ๋อ
มันใช้งานคนละประเภท
หมุนเล่มที่4นะคะ หมุนตั้งฉากให้หน่อยค่ะ ค่ะ สั่นไม่เห็นช่างรัน อย่างนี้ค่ะ เออค่ะ
ผมก็ไม่เห็นครับ
ค่ะ เก็บโทรศัพท์เก็บโทรศัพท์มันกวนนะคะเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่มาเสียงรบกวนพวกไปเก็บให้หน่อย ช่างเราไปเก็บโทรศัพท์น้องน้อยก่อนไป
น้อง
น้อง
โอเค ต่อไปเล่มที่5น้องหลิวคะ น้องหลิวไปนั่งเล่นตรงนู้น เล่มที่5นะครับเหมือนกันแต่เล่มนี้จะยาวกว่า นะครับ
น้องหลิว
เล่มนี้ยาวกว่านะครับ เล่มนี้ยาวอยู่ที่13นิ้วยาวกว่าเล่มนี้1นิ้ว นะฮะ
แล้วดูว่าผิวรู้สึกจะคนละสีผิว
ผิวขาวอันนี้ขาวครับอันนี้ภาคใต้ครับอันนี้ภาคเหนือ
อ๋อ
<laughs> อันนี้ขาว
หยินหยาง
อันนี้แต่อันนี้จะยาวกว่า1 นิ้วนะครับ
ขาวกระดำเชียว ค่ะ
ส่วนใบอะเท่ากันนะครับแต่ความยาวจะเพิ่มไป1นิ้ว ใบด้ามเท่ากัน ความยาว
น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ
เพิ่มไป1นิ้วน้ำหนักก็จะเพิ่มไปนิดหน่อย
นิดหน่อย
ครับผม
ค่ะ
นิดเดียว
600
ครับเมื่อกี้ก็600นะครับเพิ่มไปนิดเดียว
ค่ะ วางเลยค่ะ นี่เล่มที่เท่าไหร่นะคะช่างรันคะ
เล่มที่5ครับ
เล่มที่ 5 เดี๋ยวก่อนค่ะดิฉันยังไม่ได้ใส่ราคาค่ะช่างรัน
ต่อไปเล่มที่ 6 อ้าว
ปกติขายอยู่เท่ากับใบข้าวตัวนี้นะคะ 670แต่ดิฉันไม่ขาย
ครับ
ฉันขายอยู่ที่
เอาเท่าไหร่
490ก็แล้วกันวันนี้
แค่นี้เหรอ
ค่ะเฉพาะ2เล่มนี้
เหนื่อยนะ
ก็2เล่มนี้ไงคะแต่ถ้าช่างอรัญทำเพิ่มไปหรือว่ามีท่านอื่นช้ากว่านี้ก็อยู่ในเรท605 670เท่ากับใบข้าวโอเคไหมคะ
โอเค ได้เอา ต่อไปนี่ครับ
เดี๋ยวดูหน้าก่อนหน้างอไหมไม่ค่อยงอเท่าไหร่งอหนักกูไม่นี่งอหนักกู
งอ หนักกว่ามีดอีกตอนนี้ครับ
งอหนักก็ไม่กิ้งนะคะ
เล่มนี้นะฮะคือมีดเกี่ยวนะฮะอันนี้เรียกว่ามีดเกี่ยวพาไอ
พวกตัดอ้อยได้ไหมคะ
จะ ได้ครับเป็นดัดอ้อยเกี่ยวทางมะพร้าวนี่ครับก็
อ๋อ
จะมีรู ยึด ฮะสำหรับต่อด้าม
อ๋อยึดด้ามอ๋อค่ะค่ะค่ะ
ต่อด้ามเนี่ยปุ๊บแล้วก็ยึด ตะปูตอก หรือมันน็อตเกี่ยวสกรูปล่อยขันเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ก็คือใช้เกี่ยว พวกกิ่งมะพร้าวเกี่ยวเนี่ยใบตองเกี่ยวอะไรก็ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวไปเกี่ยวให้ดูนะคะช่างรัน เอาไปเกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวตรงไหน
ก็นั่นไง
มันสั้นอ่ะ
ได้เหรอมือช่างรันก็ไม่ถึงเหรอไหนดูนะคะความคมเห็นไหมคะ
มันสั้นอ่ะมันไม่ถึง
ช่างรันช้าๆหน่อย
ปุ๊บ
คม
นะครับ
คมโอเค
เอาใช้เกี่ยวเอาใช้เกี่ยวพวกนี้เป็นมีดเกี่ยว
ไม่แค่ไม่ค่อยได้ใช้แรงเพราะว่าคมช่างรันคะอย่างนี้ค่ะ เหล็กดิฉันเห็นเป็นรอยตรงนั้นมันคือเหล็กอะไร
ตัวนี้เป็นเหล็ก
ไม่ได้ตัดหิน
บาเลื่อยตัดหินนะฮะเป็นบาเลื่อยตัดหินตัวนี้ เพราะว่าแข็
บาเล่ตัดหินนี่
งคมทน
ตัดหินได้ก็แสดงว่าแข็งอะนะคะใช่ไหมคะเหล็กอะนะคะ
ครับ สังเกตง่ายๆถ้าเป็นบาเลื่อยตัดหินจะมีร่องหินร่องสำหรับร่องน้ำนี่เขาเรียกว่าร่องน้ำนี่ฮะจะมีร่องน้ำสองข้างนะฮะนี่เขาเรียกบาเลื่อยตัดหิน
อย่างนี้นะคะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอเค โชว์หน่อย
เล่มนี้
วัดขนาดก็ได้อะ
ใบยาว
11
11 นิ้วนะครับ
ใบกว้างสุดอะ
ใบกว้างสุด ถ้าว่าช่วงที่หัวมันนี่อยู่ที่2 นิ้วครึ่ง
ค่ะ
สันจะไม่หนาครับตัวนี้สันจะไม่หนาจะหนาแค่ประมาณ4 มิล นะฮะสันจะหนาแค่4 มิลไล่เข้าไปไล่เรียวปลายเพราะว่าเขาจะต้องให้มันมีน้ำหนักเบา
ที่หน้าที่หัว
เบาที่ปลายถ้าปลายหนักปุ๊บเวลาใส่ด้ามใส่อะไรยกขึ้นไปยกไม่ไหว
อ๋อ อ๋อเหตุผล
นะฮะ เหตุผลต้องทำให้ปลายนี่บาง
ค่ะ
ด้ามก็ ด้ามจับตรงนี้แค่4 นิ้ว
ค่ะ
ด้ามจับตรงนี้4 นิ้ว
น้ำหนัก
น้ำหนักไม่เยอะนะครับเพราะว่าเขาต้องการความเบา420 กรัม
เขาเป็นงานเกี่ยวนะคะ
งานเกี่ยวเพราะเวลาต่อด้ามถ้าด้ามยาวๆแล้วถ้าว่ามีน้ำหนักเยอะเนี่ยมันยกไม่ค่อยขึ้น
เกี่ยว
มันต้องเบา
อืมค่ะ ไม่ค่อยเห็นช่างอรัญทำนะคะเพราะว่า
ไม่ค่อยได้ทำครับมีดงอๆพวกนี้ทำยาก
เสียเวลาเยอะใช่ไหมคะราคาก็ไม่เพชรไม่ดี
เวลาทำบางคนก็หน้างอด้วย
ทำยาก <laughs> วางเลยค่ะนี่เล่มที่เท่าไหร่นะคะ
<laughs> เล่มที่ 6ครับ
6ดิฉันขายอยู่ที่ปกติ550วันนี้มาเซลแหลกเลยค่ะช่างรัน ทั้งโต๊ะเนี่ย
ฮะ
ถ้าเหลือ450ก็แล้วกันค่ะ
เอาอีกเหรอ เอา
ไม่ต้องได้ต่อเลยนะคะท่านลูกค้าห้ามต่ออีกนะคะเพราะว่าก็หมดโต๊ะเนี่ยนะคะที่ดิฉันจะนำเสนอเนี่ยก็คือถ้าทำใหม่เนี่ยไม่ได้ราคานี้ละนะคะ
เอาชุดนี้ ก็คือถ้าใครสั่งมาไม่ได้ราคานี้
ค่ะ
เอาเฉพาะบนโต๊ะนี้ผมขายให้บนโต๊ะนี้เอา
โอเคหมดละ ช่างรันจะทดสอบไหมคะ
ไม่แล้วครับไม่ได้สุ่มแล้ววันนี้ถ้าอยาก
สุ่มไหมคะไม่สุ่มแล้วใช่ไหมคะ โอเค
ได้ทดสอบให้ลูกค้าทักมาได้ผมจะ
ได้
ทดสอบให้ดู
ถ้าไม่มั่นใจอะนะคะ
ไม่มั่นใจในสินค้าผมจะทำให้ดูผมจะทดสอบให้ถายวิดีโอให้
ถ้า โอ่เค เช่นเคยค่ะช่างรันคะ ก่อนจะจากกันวันนี้ท่องหรือยังคะ
ครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดทุกอย่างที่มีแหละครับ
และอีกอย่างค่ะ
กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับถ้าไม่กด
<laughs>
คุณจะไม่รู้เลยว่าผมลงตอนไหนนะครับ
เผื่อมีนาทีทองเหมือนแม่ค้าเผลอไม่ได้เนี่ยนะคะแม่ค้าเอาไปลดราคาเนี่ยนะคะ
เผลอไม่ได้นะครับอย่างการลงนาทีทองเนี่ยคุณไม่รู้หรอกคุณต้องอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย
โอเค ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ